ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ วันนี้เราไปช้อปปิ้งมาแล้วเราก็ได้ของมาจาก Super Dry นะครับ เป็นแบรนด์สัญชาติอังกฤษนะครับ แต่หลายๆคนอาจจะนึกว่ามันเป็นแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่นนะฮะ มันก็จะมีตัวหนังสือภาษาญี่ปุ่นอยู่ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นของอังกฤษนะฮะ ตอนที่เคยไปที่อังกฤษเนี่ย เวลาเห็นเสื้อกันหนาวเนี่ย เขาจะใส่ Super Dry ค่อนข้างเยอะเลยนะ ตัวนี้นอกจากเสื้อกันหนาวก็จะมี Product อย่างอื่นด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาให้ดูกันว่าเราได้อะไรมานะครับ ป้าบ สิ่งที่เราได้มาวันนี้นะฮะ มันก็คือกางเกงในนะฮะ มันเป็นกางเกงในรุ่นเดียวกับที่เนย์มาร์ใส่นะ เนย์มาร์ก็คือนักฟุตบอลนะ ตรงนี้ 2 กล่องนี้มันไม่เหมือนกันนะฮะ สังเกต packaging ก็ต่างกันนะครับ แล้วก็ตัวขอบตัวดีไซน์อะไรต่างๆ ก็ไม่เหมือนกันนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบ trunk นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบบ็อกเซอร์นะครับ ซึ่งกางเกงในของ Super Dry เนี่ยสังเกตนะ มันจะมีอยู่ด้วยกัน 3 แบบด้วยกัน อีกทรงหนึ่งก็คือเป็นทรง brief นะครับ คือจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ส่วน trunk กับบ็อกเซอร์แตกต่างกันตรงขานะ ถ้าเป็นตัวบ็อกเซอร์ขามันจะยาวกว่า ตัว trunk ขามันจะสั้นกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรา เอามาให้ดูแล้วกันว่าทำไมต้องเป็น Super Dry กางเกงในนะฮะ เบื้องต้นเนี่ยเขาก็มีข้อมูลมาให้เล็กน้อยแล้วครับ แล้วก็ผมก็เข้าไปอ่านแล้วก็ลองไปดูเนื้อสัมผัสของกางเกงในมาเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าอันนี้มันใช้เป็น organic cotton นะ 100% ก็คือเขาสนับสนุนเกษตรกรให้ทำการเกษตรแบบยั่งยืน ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีไม่ใช้สารเคมี แล้วก็ใช้ปริมาณน้ำที่น้อยลงนะครับ เพื่อเขาเรียกว่าอะไรอนุรักษ์โลกเพื่อให้มันแบบเป็นเกษตรยั่งยืน แล้วก็มีการคืนรายได้สู่สังคมนะครับ ก็คือช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ข้อดีของ organic cotton นะครับ ก็คือเนื้อผ้าเขาจะดีนะครับ แล้วก็ อ่อนนุ่มใส่สบายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเอามาให้ดู ฟึบ ตัวนี้ตัวแรกนะ นี่นะฮะ อันนี้เป็นแบบบ็อกเซอร์นะ เห็นปะมันจะแบบขามันจะยาวออกมานิดนึงนะฮะ คือผ้าแบบเฮ้ยนุ่มแบบนุ่มมาก นุ่มกว่าแบบนุ่มกว่าเสื้อบางตัว แล้วก็ ขอบนะครับทำออกมาได้ดีเลยนะครับ นี่ แล้วก็นี่ สังเกต จุดต่างๆนะ คือ cutting การเย็บตรงนี้แบบคือดีนะสำหรับใครที่เป็นพวกแผลกดทับนะ ใส่ไปแล้วก็จะไม่ค่อยเป็นนะ คือถ้ายังเด็กยังวัยรุ่นอยู่มันไม่ค่อยเป็นอะไรหรอก แต่ว่าถ้าเป็นแบบผู้ใหญ่อะ อย่างเช่นคนที่แบบ น้ำหนักตัวเยอะแล้วก็แบบมีรอบเอวใหญ่แล้วแบบใส่กางเกงที่มันฟิตแล้วก็อาจจะเป็นเบาหวานอะไรเงี้ยถ้าใส่อะไรที่มันแบบตะเข็บที่มันไม่ดีมันจะเป็นแผลกดทับได้นะอันนี้ต้องระวังนะครับและที่สำคัญกางเกงในบางยี่ห้อมันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรมีป้ายรกรุงรังแบบเยอะมากนะแต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เขาแบบจะมีติดไว้ที่ตัวกางเกงในเลยแบบอย่างเงี้ยแล้วก็จะบอก sizing อะไรต่างๆมาเรียบร้อยแล้วก็คือมันก็จะแบบไม่มีป้ายแบบแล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 บให้มาเรามาต้องมานั่งตัดนะซึ่งเอ้ยดีอ่ะแบบคนคิดโคตรเก่ง ทำไมแบบ ที่อื่นไม่คิดอะคือเหมือนเวลาเราซื้อเสื้อมาแล้วแบบแม่ชอบไปตัดป้ายทิ้งนึกออกปะ แต่ว่าป้ายบางอันมันก็แบบมีมูลค่ามันไม่ควรตัดแต่ว่าอันนี้มันก็แก้ปัญหาโดยการที่มันไม่ต้องมีมาเลยนะมันก็คือมาอยู่ในเนื้อชิ้นสินค้าเลยนะครับแล้วก็เราก็ไม่ต้องตัดให้เสียดายของแล้วก็ของก็อยู่ครบถ้วนนะอันนี้เป็นแบบบ็อกเซอร์นะอันนี้เป็นแบบ trunk เดี๋ยวแกะให้ดู ฟรึบ อ่ะ detail มันจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดู Super Dry นี่ อันนี้จะมี detail นะมีแบบเหมือนมีแบบป้ายห้อยๆนะครับนี่อยู่ด้านนอกแต่อยู่ด้านนอกนะย้ำมันอยู่ด้านนอกก็คือมันก็ไม่ได้กวนแบบเวลาแบบใส่เข้ามาแล้วมันจะแบบบาดเอวอะไรเงี้ยแบบมันจะอึดอัดนะไม่แล้วก็เป็นแบบเดิมนะครับก็คือมันจะไม่มีป้ายอะไรอยู่ข้างในนะครับ แบบลอยได้เป็นถักทำมาได้ดีนะครับ smooth มากๆขอบตรงนี้2รุ่นถ้าแบบนี้ขอบสีส้มตัวนี้นะฮะมันจะ สั้นกว่าเตี้ยกว่านะอันนี้เหมือนจะยาวกว่านะครับ ตัวนี้ทรงสังเกต ขานี่ขามันจะ สั้นกว่า นะไม่รู้เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวผมวางให้ดู trunk มันจะสั้นถ้าเป็นบ็อกเซอร์ขาตรงนี้มันจะยาวกว่านะครับแล้วก็พวกดีไซน์ขอบอะไรต่างตรงนี้ต่างๆมันก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่สีนะครับเห็นปะทรงมันจะแตกต่างกันอีกรุ่นหนึ่ง brief ก็คือจะแบบเป็นกางเกงในเลยนะครับเนื้อผ้าก็ดูดีดูใส่สบายนะครับเป็น cotton เป็น organic cotton ต้องบอกอย่างนี้นะ อันนี้ผมซื้อมาเป็นไซส์ L นะครับอ่ะตรงนี้ ฟึบฟึบฟึบ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อหาใช้กันได้นะครับที่ Superdry มีหลายสาขานะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องนะครับสวัสดีครับ อ๋อลืมบอกไปนะฮะช่วงนี้คอลเลกชันมันจะมีสีขาวสีดำนะเท่าที่ผมเข้าใจนะแต่ว่าเร็วๆนี้เห็นบอกว่าจะมีคอลเลกชันที่แบบเป็นสีสีเพิ่มเติมมาด้วยนะฮะถ้าใครชอบกางเกงในที่แบบมันเป็นสีสีก็ลองไปเลือกซื้อได้ด้วยนะครับแต่ตอนนี้ลุงม้าซื้อมาแต่สีดำนะครับ